ก็กราบสวัสดีครับผมวันนี้พบกับผมอีกเช่นเคยนะครับผมวันนี้ผมมาสอนการเพิ่มยอดคนดูไลฟ์สดบน TikTok กันเองนะผมใครที่ไลฟ์อยู่แล้วไม่ค่อยมีคนดูนะผมก็อยากจะเพิ่มผมตรงนี้ก็สามารถทำตามคลิปนี้ผมได้เลยนะครับอ่ะส่วนลิงก์นะผมลิงก์ผมทิ้งไว้ใต้คลิปนี้นะผมคุณกดลิงก์ผมเข้ามาได้เลยนะผมอาจจะเข้ามาในหน้า เค เอ็ม Social เลยนะครับ อ่ะหน้าตาผู้ให้บริการ เค เอ็มSocial ก็เป็นประมาณนี้เลยนะผมใครที่เคยสมัครการใช้งานแล้วผมตรงนี้กดลงชื่อเข้าใช้ตรงนี้ได้เลยนะครับแต่ถ้าใครที่ผมยังไม่เคยสมัครการใช้งานผมตรงนี้กดสีเขียวตรงนี้ได้เลยนะครับผม หน้าสมัครการใช้งานผมตรงนี้จะลงชื่อผู้ใช้นะผมแล้วก็อีเมลนะครับผมแล้วก็รหัสผ่านครับผมแล้วผ่านยืนยันตรงนี้ใส่เหมือนกันนะครับผมแล้วก็อย่าลืมติ๊กนะผมจะไม่ใช่โปรแกรมอ่านว่าตรงนี้ด้วยนะผมติ๊กให้ด้วยนะครับผมแล้วกดสมัครใช้งานด้านล่างตรงนี้ได้เลยนะครับแต่ถ้าใครถ้าผมมี Gmail อยู่แล้วนะครับผมหรือว่าอีเมลอยู่แล้วครับผมก็กดล็อกอินด้านล่างตรงนี้ได้เลยนะครับผมอ่าก็เป็นประมาณนี้ที่ผมหน้าสมัครการใช้งาน เค เอ็ม Social นะครับอ่าของผมก็มีลงชื่อเขาใช้อยู่แล้วครับผมจะขอกดลงชื่อเขาใช้เลยแล้วกันนะครับผมตรงนี้นะครับ เอาผมกดลงชื่อเขาใช้มาแล้วผมแพลตฟอร์มด้านในก็มีประมาณนี้เลยนะครับผมอาจจะมีทั้ง Facebook ด้วยผม Instagram นะผม YouTube ผม TikTok นะผมและอื่นนะครับผมอะไรวันนี้นะผมวันนี้เราเพิ่มยอดคนดูไลฟ์สดบน TikTok กันเองนะผมกด TikTok เลยนะครับ อ่ะตัวหมวดหมู่ตรงนี้นะผมหมวดหมู่ตรงนี้คุณก็เลือกหมวดหมู่ที่คุณต้องการได้เลยผมอ่ามีหลายหมวดหมู่แล้วผมตรงนี้นะครับ วันนี้ผมจะเพิ่มยอดคนดูไลฟ์สดแล้วผมเป็นอันนี้แล้วกันนะครับผม อ่ะส่วนบริการนะผมบริการตรงนี้คุณเลือกบริการที่คุณต้องการเลยผมมีหลายบริการครับผมตรงนี้นะครับเอาขอเลือกเป็นแรกแล้วกันนะครับ ส่วนลิงก์นะผมลิงก์ตรงนี้ผมพี่ก๊อฟที่คุณจะเพิ่มได้เลยครับผมคือด้านบนนี้นะครับ ออกมาครับผมแล้วก็วางครับผมก็เป็นที่เสร็จสิ้นแล้วผมตรงนี้นะครับผมมาส่วนจำนวนแล้วผมจำนวนตรงนี้คุณก็เลือกจำนวนที่คุณต้องการได้เลยผมขอเลือกไปแล้วหนึ่งแล้วกันนะครับ เขาจะลงค่าเฉลี่ยให้ผมไม่ค่าใช้จ่ายไม่แล้วผมก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับผมแต่จะใครที่ผมมีกดสั่งซื้อล่างตรงนี้เดี๋ยวผมก็มีรายละเอียดทางด้านขวามาอ่านก่อนสั่งซื้อได้นะผมตรงนี้นะครับ ประมาณนี้เลยนะครับผมขอกดสั่งซื้อเลยแล้วกันนะผมตรงนี้นะครับ กดสั่งซื้อเสร็จแล้วผมตรงนี้ได้รับการสั่งซื้อแล้วผมเป็นหน้าแถบสีเขียวตรงนี้ผมก็ไปนั้นที่เสร็จสิ้นแล้วผมตรงนี้นะครับไม่รอสักครู่แล้วผมตรงนี้ระหว่างรอตรงนี้ถ้าผมก็ไปดูแพลตฟอร์มอื่นๆกันดีกว่าแล้วผมจะเช็คประวัติการซื้อเรานะครับ ประวัติการซื้อเราผมตรงนี้ก็จะบอกทางเลข ไอ ดี ของเราแล้วผมก็ลิงก์ของเราแล้วผมเขียนเราดำเนินการแล้วผมตรงนี้เราสักครู่แล้วผมประมาณนี้เลยนะครับผมไปดูแพลตฟอร์มการเติมเงินของเรากันต่อเลยดีกว่านะครับ แพลตฟอร์มการเติมเงินของเราผมตรงนี้มีสามหลักๆนะผมตรงนี้นะครับผมก็มีทั้ง PromptPay นะครับผมว่า TrueMoney Wallet ผมแล้วก็คริปโตนะครับแต่ถ้าใครที่ผมยังไม่เคยเติมเงินตรงนี้ผมก็มีคำแนะนำด้านล่างมาอ่านก่อนเติมได้ผมตรงนี้นะครับประมาณนี้เลยนะผมมีสามอันเลยนะผมคำแนะนำนะครับผมประมาณนี้นะครับแล้วค่อยกดยกเงินเติมไปล่างตรงนี้ครับผม ก็ประมาณนี้ที่ผมการเติมเงินนะครับสมมติเพื่อนคนไหนนะผมมีปัญหานะผมแอปช้าหรือว่าอะไรอย่างนี้ผมรู้อยากติดต่อแอดมินนะผมตรงนี้ก็สามารถติดต่อแอดมินตรงนี้ได้เลยนะครับ การติดต่อแอดมินตรงนี้ผมก็ติดต่อที่ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยผม add ไลน์ก็ได้นะผมหรือสแกนไลน์ คิว อาร์ โค้ดแบบนี้ก็ได้นะครับ ประมาณนี้เลยนะครับผม ส่วนตัวช่วยเหลือผมตรงนี้มีทั้งหมดหมู่แล้วผมก็แจ้งปัญหานะผมแบบเรเดอร์นะครับผมแล้วก็ความครับผมอ่าคร่าวๆประมาณนี้นะผมก็ติดต่อแอดมินนะครับแล้วตอนนี้ผมไม่ทำการให้เสียเวลาดีกว่านะครับผมจะขอกลับไปหน้าเดิมนะครับ ตอนนี้ยอดผู้ชมก็มีอยู่ประมาณสี่คนเองนะผมขออนุญาตรีหนึ่งทีนะผมว่ายอดผมจะเพิ่มมาหรือยังผมตรงนี้นะครับผม ถ้ารีบไปแล้วนะผมยอดผมยังไม่เพิ่มมาผมขออภัยด้วยผมตรงนี้นะครับผม อาจจะทำรายการตามคนนะผมตรงนี้นะครับเอาผมไม่ทำการให้เสียเวลาดีกว่านะผมจะขอตัดภาพตอนที่ยอดเพิ่มเลยแล้วกันนะผมตรงนี้นะครับผม ผมแล้วจะผมตัดภาพมาผมตอนนี้ยอดผมก็เพิ่มมาที่เรียบร้อยผมจากตอนแรกมีแค่สี่คนเองครับผมอ่าตอนนี้ก็เพิ่มมาเป็นร้อยกว่าคนเลยครับผมก็ไปประมาณนี้เลยนะครับผมก็เป็นหน้าที่เสร็จสิ้นแล้วผมตรงนี้นะครับผมอ่าประมาณนี้นะครับอ่าไม่มีแล้วผมตรงนี้กลับมาที่เดิมกันดีกว่านะครับ อันนั้นก็ติดต่อมีตรงนี้ผมก็แนะนำไปที่เรียบร้อยผมเดี๋ยวเพื่อนคนไหนที่ผมสนใจนะครับผมจะทำตามแบบนี้นะครับก็มาที่แนะนำเพื่อนตรงนี้ได้เลยนะครับ อันนั้นแนะนำเพื่อนตรงนี้ผมก็สามารถเข้าลิงก์ผมไปแชร์กับเพื่อนๆของคุณได้เลยนะผมถ้าเพื่อนคุณนะผมเติมเงินขั้นต่ำนะผมเร็วสมัครขั้นต่ำหนึ่งร้อยบาทขึ้นไปผมตรงนี้ก็ได้ค่าอัตราคอมมิชชั่นครับเซ็นตรงนี้ด้วยนะครับผมก็เป็นประมาณนี้นะผมแนะนำเพื่อนนะครับอ่าแล้วก่อนจบคลิปนี้ผมผมก็มีแนะนำกันนะครับผมคือซีรีส์หนังจีนเลยนะครับ ซีรีส์หนังจีนนะผมตรงนี้จะเปิดให้ดูก็ต่อเมื่อนะผมคุณต้องเติมเงินขั้นต่ำหนึ่งห้าบาทขึ้นไปนะผมจะเปิดให้ดูฟรีแล้วผมตรงนี้มากกว่าสามร้อยเก้าสิบสามเรื่องเลยนะผมตรงนี้นะครับผมเอาไปประมาณนี้เลยนะครับผม เอาก็มีพากย์ไทยซับไทยให้ผมตรงนี้มาเลือกดูกันได้เลยนะครับผม ใครนะผมตรงนี้ว่างๆก็มาเลือกดูกันได้นะครับผมตรงนี้นะครับ ประมาณนี้เลยนะครับผม ประมาณนี้นะครับ แล้วคลิปนี้ผมก็ไม่มีอะไรจะพูดแล้วผมจะขอจบคลิปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับผมถ้าผมพูดผิดพลาดตรงไหนขออภัยด้วยนะครับกลับลาแล้วครับผมขอบคุณครับ